เอาการศึกษาไปก่อนก้าวหนึ่ง วาทกรรมที่สวนทางกับความเป็นจริงในระบบการศึกษาลาว ในห้วงเวลาแห่งการเริ่มต้นปีการศึกษา 2025-2026 ท่านสอนไซ สีพันดอน นายกรัฐมนตรีแห่ง สปป.ลาว ได้ส่งสารอย่างเป็นทางการถึงนักเรียนนักศึกษา ครูและประชาชนทั่วประเทศ โดยกล่าวย้ำวาทกรรมที่คนลาวคุ้นเคยดีว่า รัฐบาลถือเอางานการศึกษาเป็นงานสำคัญ เอาการศึกษาไปก่อนก้าวหนึ่ง เพราะทรัพยากรมนุษย์คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม สุนทรพจน์ของนายกรัฐมนตรีเน้นยกย่องผลงานด้านการศึกษาตลอดปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน การจัดหาอาหารกลางวันในโรงเรียน การส่งเสริมการเรียน และการเพิ่มเงินอุดหนุนนักเรียน รวมถึงกล่าวถึงความสำเร็จของนักเรียนบางกลุ่มในการแข่งขันระดับภูมิภาคและนานาชาติ พร้อมขอบคุณองค์กรระหว่างประเทศที่สนับสนุนภาคการศึกษา ทว่าขณะที่สุนทรพจน์เต็มไปด้วยถ้อยคำสร้างแรงบันดาลใจ เสียงสะท้อนจากประชาชน โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ กลับสะท้อนภาพอีกด้านที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง หลายคนตั้งคำถามว่า คำว่าเอาการศึกษาไปก่อนก้าวหนึ่งนั้น ยังมีความหมายหรือไม่ หรือเป็นเพียงวาทกรรมที่ฟังดูดี แต่ไร้การลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง โรงเรียนเหมือนคอกแพะกับงบที่หายไปกว่า 40 ปี เสียงสะท้อนจากประชาชนในชนบทหลายพื้นที่ เผยให้เห็นภาพอันน่าหดหู่ของโรงเรียนที่ยังอยู่ในสภาพทรุดโทรม บางแห่งสร้างจากไม้ไผ่และสังกะสี โดยแรงงานชาวบ้านเอง โดยไม่ได้รับงบประมาณจากรัฐมานานนับ 10 ปี ภาพเหล่านี้ขัดแย้งกับคำกล่าวของรัฐบาลที่ว่ามีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานการศึกษาแล้ว ครูขาดแคลน อาชีพล่มสลายเพราะพิษเศรษฐกิจ โรงเรียนจำนวนมาก โดยเฉพาะในระดับอนุบาลและประถมศึกษา กำลังเผชิญวิกฤตการณ์ขาดแคลนครูอย่างหนัก บางแห่งมีครูเพียง 1-2 คนที่ต้องดูแลนักเรียนทั้งโรงเรียน ตั้งแต่การสอนจนถึงการจัดการทั่วไป สถานการณ์นี้เกิดจากปัจจัยสำคัญคือ ค่าจ้างและสวัสดิการที่ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตในภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้น ครูจำนวนมากจึงจำใจต้องลาออกไปหางานอื่นที่มีรายได้มั่นคงกว่า หลายคนเลือกเดินทางไปทำงานต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งกลายเป็นทางเลือกยอดนิยมสำหรับคนลาวที่ต้องการมีรายได้มากขึ้น ผลที่ตามมาคือ ภาพของแม่พิมพ์ของชาติที่เคยได้รับความเคารพ กลับกลายเป็นคำกล่าวที่ไร้พลังในชีวิตจริง เพราะไม่ได้รับการสนับสนุนเชิงระบบจากภาครัฐและนโยบายที่ชัดเจน คุณภาพการเรียนตกต่ำ นักเรียนเขียนอ่านภาษาลาวไม่ได้ ประชาชนจำนวนหนึ่งตั้งข้อสังเกตถึงคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียนที่ถดถอยลงอย่างต่อเนื่อง โดยมีการเสนอให้ทดสอบการเขียนภาษาลาวของนักเรียนชั้น ป.4 และ ป.5 เพื่อพิสูจน์ว่าเด็กจำนวนมากอาจไม่ผ่านเกณฑ์พื้นฐาน สิ่งนี้ตอกย้ำปัญหาหลักสูตรที่ไม่สอดคล้องกับความจริง และการเรียนการสอนที่ไร้ประสิทธิภาพ เรียนไปก็ไม่รอด คนรุ่นใหม่แห่ลาออกทิ้งการเรียน ในปัจจุบัน คนหนุ่มสาวลาวจำนวนมากกำลังเผชิญทางเลือกที่ยากลำบากระหว่างการเรียนต่อกับการดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงชีพ สภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่และค่าครองชีพที่พุ่งสูง ทำให้หลายคนมองว่าการศึกษาต่อ อาจไม่ใช่คำตอบสำหรับอนาคต เพราะเมื่อเรียนจบแล้วก็ยังไม่มีงานรองรับ หรือหากมี ก็เป็นงานที่รายได้ต่ำ และโอกาสก้าวหน้าแทบไม่มี โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับลูกหลานของผู้มีอำนาจที่มักได้งานดีอย่างง่ายดาย ด้วยเหตุนี้ คนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยจึงตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนกลางคัน เพื่อออกไปทำงานในประเทศหรือต่างประเทศ แทนการนั่งเรียนในห้องเรียนที่ไม่อาจรับประกันอนาคตได้ ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ยอมรับในสารที่กล่าวเนื่องในวันเปิดภาคเรียนว่า อัตราการลาออกกลางคันยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และจำนวนผู้เรียนในระดับอาชีวะและมหาวิทยาลัยก็ลดลงอย่างน่าตกใจ ซึ่งสะท้อนปัญหาลึกของระบบการศึกษาที่ไม่สามารถดึงดูดและรักษาเยาวชนไว้ได้ในระยะยาว ระบบอุปถัมภ์ลูกหลานชนชั้นนำได้งาน ลูกชาวบ้านต้องอพยพไปขายแรง ความเหลื่อมล้ำทางโอกาสในสังคมลาวยังคงฝังแน่นไม่เปลี่ยนแปลง แม้จะเรียนจบในระดับเดียวกัน แต่โอกาสของคนหนุ่มสาวกลับแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ลูกหลานของผู้มีอำนาจหรือชนชั้นนำมักได้รับการผลักดันให้เข้าสู่ตำแหน่งที่มั่นคงในหน่วยงานรัฐ หรือบริษัทเอกชนระดับสูงอย่างไม่ยากเย็น พวกเขาไม่ต้องแข่งขันกับใครมากนัก เพราะเครือข่ายสายสัมพันธ์และระบบอุปถัมภ์ได้เปิดทางไว้ล่วงหน้าแล้ว ในทางกลับกัน ลูกหลานของชาวบ้านธรรมดา แม้จะพยายามเรียนจนจบการศึกษา แต่เมื่อเข้าสู่โลกของการทำงาน กลับพบว่าไม่มีที่ว่างสำหรับพวกเขาในระบบเศรษฐกิจในประเทศ หลายคนจำต้องเดินทางออกนอกประเทศ โดยเฉพาะไปยังประเทศไทย เพื่อทำงานเป็นแรงงานก่อสร้าง แม่บ้าน พนักงานบริการ หรือเกษตรกรรับจ้าง เพื่อส่งเงินกลับบ้าน เลี้ยงดูครอบครัว ภาพของเด็กหนุ่มสาวที่ควรได้เริ่มต้นชีวิตหลังเรียนจบด้วยความหวัง กลับกลายเป็นแรงงานราคาถูกในต่างแดน สะท้อนถึงโครงสร้างสังคมที่ไม่เป็นธรรม และคำถามที่กัดกินใจว่า การศึกษาจะช่วยยกระดับชีวิตได้จริงหรือไม่ หากปลายทางยังถูกปิดไว้ด้วยระบบอุปถัมภ์ที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เมื่อคำขวัญกลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนในอากาศ แม้สารจากนายกรัฐมนตรีจะเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันพัฒนาการศึกษา แต่ในความรู้สึกของประชาชน คำพูดเหล่านี้เริ่มฟังดูว่างเปล่า หากไม่สามารถสะท้อนการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในชีวิตประจำวันของพวกเขาได้ คำถามจึงยังคงอยู่ เอาการศึกษาไปก่อนก้าวหนึ่งนั้น เป็นเพียงถ้อยคำเพื่อปลอบใจ หรือเป็นนโยบายที่กำลังก้าวถอยหลัง ไปไกลกว่าที่เคยเป็นมาในรอบ 50 ปี ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวดูว่า แต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันยังไง กับประเด็น ท่านสอนไซ สีพันดอน นายกรัฐมนตรีแห่งสปป.ลาว ได้ส่งสารอย่างเป็นทางการถึงนักเรียน นักศึกษาครู และประชาชนทั่วประเทศ โดยกล่าวย้ำวาทกรรมที่คนลาวคุ้นเคยดีว่า พรรครัฐบาลได้ถือเอางานการศึกษาเป็นงานสำคัญ เอาการศึกษาไปก่อนก้าวหนึ่ง เพราะทรัพยากรมนุษย์คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม คนแรกเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ใช่เหรอ ที่บอกว่าเอาการศึกษาไปก่อน มาดูโรงเรียนแถวชนบท เห็นแล้วนึกว่าเป็นคอกแพะ คนต่อมากล่าวว่า โรงเรียนบ้านเรา คนในหมู่บ้านต้องสร้างเอง ไม่เคยมีเงินงบประมาณจากรัฐบาลมาหลายสิบปีแล้ว เท่าที่ตาเห็นมาก็ 40 ปีแล้ว คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ถามพรรครัฐบาลว่า ใช่เหรอที่บอกว่าเอาการศึกษาไปก่อนก้าวหนึ่ง ตามที่เห็นทุกวันนี้มันถอยหลังเข้าป่าแล้ว หานักเรียนมาเรียนก็ยาก แถมค่าใช้จ่ายก็สูง เชิญว่ากันตามสบายเลย คนต่อมากล่าวว่า ใช้คำศัพท์สวยหรู ดูแพงเนาะ มันหมดยุคแล้วกับการยกยอปอปั้นกัน ประชาชนหูตาสว่างแล้ว ระหว่างความจริงกับทฤษฎี คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า คำว่าการศึกษาต้องไปก่อนก้าวหนึ่ง เป็นเพียงคำพูดที่ฟังแล้วไพเราะหูเฉยๆ จากสภาพตัวจริงเห็นว่าการศึกษาลาวปัจจุบันอ่อนไปทุกด้าน เช่น นโยบายรัฐที่มีต่อครู และคำว่าแม่พิมพ์ของชาติก็ไม่สมศักดิ์ศรี หลักสูตรการเรียน และสภาพแวดล้อมทั้งหมดโยนให้ครู ปัจจุบันมองเห็นหรือไม่ คนต่อมากล่าวว่า ล้าหลังที่สุดในรอบ 50 ปี เกิดมาไม่เคยเห็น ครูอนุบาลถึงชั้นประถม ในระยะแรกของปีมีครูคนเดียว ปีต่อมามีครูสองคน แบบนี้มันจะก้าวหน้าได้ยังไง อยากให้ลองสุ่มทดสอบภาษาลาว ขอท้านักเรียนชั้น ป.4 กับ ป.5 สุ่มมาสัก 10 คน ถ้าสอบผ่านหกคน จะล้มวัวหนึ่งตัวเลี้ยงเลย คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า เอาการศึกษาไปก่อนก้าวหนึ่ง และเอากสิกรรมเป็นเสาหลักด้านเศรษฐกิจ เป็นคำขวัญเก่าที่ไม่เคยทำได้ คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ถึงคำพูดที่ว่า พรรครัฐบาลเอาการศึกษาไปก่อนก้าวหนึ่งว่า พูดพอให้ตัวเองดูดี แต่ความจริงพรรครัฐบาลมุ่งเป้าไปที่การขายทรัพยากรชาติ ขายสัมปทานที่ดิน ขายทุกอย่างที่นายทุนให้ความร่ำรวยกับพวกเขาได้ คนต่อมาเข้ามากล่าวเสริมว่า ถือเอาการขายแผ่นดินให้จีนแดงไปก่อนสองก้าว คนต่อมากล่าวว่า ก้าวที่หนึ่งคือขายทรัพยากรธรรมชาติ ส่วนการศึกษาคือก้าวสุดท้ายใช่ไหม อย่าโกหกประชาชน คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ฝากถึงพรรครัฐบาลว่า เอาเงินที่ได้จากการขายเหมืองทองคำ ขายไฟฟ้า ขายสัมปทานที่ดินให้จีน มาสร้างโรงเรียนให้ได้มาตรฐานทันสมัยเหมือนเวียดนามเหมือนจีนหน่อย คำขวัญที่ว่าเอาการศึกษาไปก่อนก้าวหนึ่ง 50 ปีแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลย เจ้านายเอ้ย คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ถึงวัฒนธรรม การใช้เส้นสายเข้าทำงานของลาวว่า เรียนจบมาก็เอาแต่ลูกเจ้าหลานนายมาทำงาน ส่วนลูกประชาชนเรียนจบก็ไปประเทศไทย คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า ต่อไปกลัวว่าจะมีแต่คนขาดการศึกษาแน่ ถ้ายังเป็นแบบนี้ และคอมเมนต์สุดท้ายได้คอมเมนต์ถึงพรรครัฐบาลว่า ท่านเจ้านายช่วยพากันมาอ่านความคิดเห็นของประชาชนด้วย อย่ามัวแต่ชื่นชมกันไปมา เพราะประเทศชาติจะล่มจม ด้อยพัฒนา ล้าหลังกว่าเพื่อน เหมือนทุกวันนี้เป็นทาสต่างชาติไปแล้ว ชื่นชมกันสิ รออะไร